ไอเฟิลแม่งไม่ใส่เค้กอยู่คนเดียว
ตัวอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ออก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 อ่ะ ออกออกอ่ะ ตัวตลกอยู่กูบ้านฟ้า เฮ้ยไอ้เหี้ยแย่แล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ย เอ้าแล้วไม่ไล่กูต่อ ไม่ไล่กูต่อด้วย มาแล้ว ต่อไปบ้านบ้านฟ้านะ เพราะว่าชาร์จ อยู่บ้านฟ้านะ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย โอ้ยแสงไม่บีบไอสัตว์กูแย่แล้ว โหยเฟิร์นหนืดจัดเลย สวย โคตรหนืดไอ้เหี้ยวิ่งจะไม่ออก
เอาตัวตลกก็เหนื่อยอยู่แล้วไม่เคยเล่นหรอ
หนืดแบบวิ่งจะไม่ออก โอ้โห รู้ทั้งรู้นะไอ้เหี้ย รู้ทั้งรู้นะว่าจะหลอกไฟมาตียัดตั้งแต่ช็อตตรงนู้นนะแฟน
โธ่ไม่ปล่อยมืออายอน
ไปไปนั่นน่ะไปนั่นน่ะ
ใครจะไปรู้ว่าเรามีไปมีด้วย ที่มันจุดมาเลย ลุมฮิว
ต้องเอาบ้านใหญ่อะ ไปเอาบ้านใหญ่ให้ก็ได้
ทำเครื่องมันใหญ่ให้หน่อยจ้า
ตามได้นะบ้านใหญ่อะกูลากมาซ้ายแล้ว
อายอนยืนนิ่งฮัลโหล
แป๊บนึง
โอ้โหไอสัตว์ สายบันเทิงเขาเรียกว่าสายบันเทิงอย่างเงี้ย
สายดารา
สายดาราเหรอ
ดาราผมรู้จัก
อะไรไทยอะไร
จันฉายเหรอ
นะผมไปดูมา อืม
เรียบร้อย
มันฉายสายดารา
สายดารา
อะไรของพี่พิงกี้
สายดารา
ขวาอะไร
ขวาสลบ
พี่เพื่อนทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
สตรีมอยู่พี่
กูสักแขนเมื่อกี้
เปิดแล้วน้อง ฉีกน้อง ครับ น้องจะยัดอย่างเดียวไม่ได้พี่ก็มีเชิงของพี่พี่แค่พลาดรอบแรกเองน้อง พี่ก็มีเชิงของพี่ที่พี่จะลุยต่อไง อยู่รถเหลืองยาวๆ ยาวๆเลย ยาวๆเลย
ไม่มีคนบัดไฟ
จ่ายดิครับคมคม กูพับเลยแค่นั้น รถเหลืองกูพับไปแล้ว ฉีก ฉีกให้ขาด ไอ้เหี้ยเฟิร์นมายืนรอทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยกูจุกโคตรหนาไอ้เหี้ยเฟิร์นมายืนดูไอ้เหี้ย เหลือเชื่อ
ก็ไม่มีคนปั่นไฟ
ไอ้สัตว์ กูอย่างตึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเฟิร์นยืนดู
ผีได้ไม่เป็นบอกอย่างตึง
ไม่เป็นเฉยไอ้สัตว์บอกเขาไม่เป็นเฉย เขาไม่มีกั้นหน้าต่างก็โดนกูไหมอ่ะรถเหลืองหน้าต่างกลางเปิดอ่ะเออ ก็โดนกูเป็นธรรมดา
เอาแล้วลากลากมาเครื่องคนเพื่อนปั่นอยู่ทำไม
ไหน
ไอ
เอาแล้ว
ดูใหม่ไหนดูใหม่
ยอน
อะไรผมปั่นอยู่
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ
เอาพี่เอก ว้าวอะไรผมปล่อยตั้งนานแล้วฮัลโหล
ไอ้ มึงอ่ะเอ้ามันไม่มีเสาขาวมันไม่ได้เสาขาวอะไรมึงอ่ะมึงอ่ะปล่อยทำไมมึงอ่ะปล่อยทำไม
โอ้ อะไร พี่อะปล่อยทำไม
มึงอ่ะปล่อยทำไมมึงมึง
ชิบหายควย
ผมกด
ไปดูมึงไปดู
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่อ
spacebar อยู่เลยฮัลโหล
spacebar เหี้ยอะไรไปดูดีๆมึงมึงไปย้อนทุกคนย้อนดูดิใครเป็นคนปล่อยเมื่อกี้
พี่ดูพี่ไปดูพี่ไปดูย้อนหลังไปดูดี พี่ดูย้อนหลัง ทุกคนย้อนดูดิใครเป็นคนปล่อยผมกด skill check กังปักได้ยินเสียง
เออ
spacebar ไหมถามแค่นี้
ไปกดไปกดย้อนดูใครเป็นคนปล่อย
ไปกดย้อนดูใครเป็นคนปล่อย
ทุกคนไปกดย้อนดูให้เฟิร์นปะใครเป็นคนปล่อยเมื่อกี้ดูดิ
ผมไม่ปล่อย
ตัวอยู่ไหนอะพี่
อ้าวร่างกลางอะร่างกลางอะซ้ายกูยูอยู่อะยูกันอยู่ไม่มีคนเปิดเหมือนกับมึงไม่มีคนปั่นไฟตอนกูจุกอะ วิ่งไปเลยร่างกลางเสร็จ ไอยอนวิ่งไปกูไปละ ไอยอนทำส่งวิ่งไปใส่ผีนะ
เกิดตรงไหนเนี่ยมารู้ เดี๋ยวนะ เราเกิด
ทุกทาง
แต่บน สวย
ไอ้เหี้ยแลนคอ
เย็ดเข้
เอาเฮ้ย มันเจอทศแล้วว่า
อ้าวโหเรามาทางนี้ด้วย
มามาพี่เอกมา
ผมไปยกก่อนเลยจังหวะนี้
ข้ามหน้าต่างไปก่อนกุ้งเงียว อ้าวเลี้ยวเลย
เดี๋ยวแบงค์ไปเองเดี๋ยวแบงค์ไปเองแบงค์มี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
อยู่กู
อ้าวได้เหรออ่ะโอเคโอเค
แบงค์ปั่นเลยแบงค์ปั่นเลยเฮ้ย แบงค์ปั่นเลยสวยสวยพี่เอกสวยครับ สวยครับ เดี๋ยวไปช่วย
อ้าวแบงค์ถึงก่อนนะเนี่ยงั้นแบงค์ดึงก่อนเลย
เอ้า
<chuckles> ไอ้แบงค์ดึงแบงค์ดึงกันเนี่ย
พี่มีดิ้นฮุก
อ้าวมีเหมือนกัน
อ่ะแบงค์มีเหรอ
เออเออไม่เป็นไร
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
โอเค
ก็ก็ก็ช่วยกันไปก่อน
ช่วยไปก่อน
ไอ้ยาดับเบิลดิน
<laughs> เดี๋ยวบันดิน ปั่นปั่นปั่นโอ้ตรงนี้สองเครื่อง โอ้ตรงนี้สามเครื่อง เอ้ยเดี๋ยวแยกปั่น
อ้าวแล้วเขาวนเวียนเกียร์อะไรกันตรงนี้เนี่ย
บ้านฟ้านะซื้อไม้ไว้
มีกั้นหน้าต่างไหมพี่
รีบปั่นเลยอย่าถามมากไอ้เหี้ย
ปั่นอยู่ไม้วัวนะไม้วัว
แม่เอ้
ปั่นกันสามคน
ย แม่งเป็น แอล ที อ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไม้ตรงนี้ไม่มีสักแผ่นไอ้เย็ดแม่ ใครที่ยังไม่ได้ช่วยเมื่อกี้
โทษพี่โทษอะ
ทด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 
อยู่ไกลอยู่
มึงวิ่งมาเลยมึงวิ่งมาเลยมันเดินมาขึ้นมึงวิ่งมาเลยมึงวิ่งตัดมาเลยเออไม่เจอหรอกแบงค์ปั่นเลย
ทด เออ มันจะซ้ำไหมพี่เอก
เออมันจะสามารถแม่งเข้ามาเถอะไอ้เหี้ยไม่ต้องถามมากหรอก
พี่เอก พี่เอกอยู่เฉย
ไม่ต้องจิ้มไปเลยเดี๋ยวกูเล่นเอง
อ่ะ อะไร โอเค เอา
ชิบหายมีควยทำไม่ทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
อยู่กูอยู่กูไปปั่นเลยอยู่กู
เอา ได้ได้ได้ เสียงใครไอ้เฟกอะ เดี๋ยวเราไปเอาแต้มก่อนครับทุกคน
ปิงวิ่งเลย
พี่มันน่าจะกลัวไม้อะ พี่มันน่าจะกลัวไม้อะ
อยู่บ้านฟ้า
เฮ้ยหลอกไฟว่ะ
เหี้ย ไปหลงดิช็อตนี้หลงไปบ้านฟ้าเฉย
ที่เลยเนาะ เพื่อนเปิดประตูอยู่ไม้วัว พี่เอก
เออ
บานอยู่บนนู่นเลย
อืมอืม
อยู่ตรงพี่เล่นน่ะ
เดี๋ยวไปอ่าอ่ากำลังกำลังจะไปแอบ
ไม่ต้องแอบพี่ทศแบบเฉิดฉายเลยเฉิดฉายตัว
เฉิดฉายเลยเนาะ
เฉิดฉายเลย
เออมันไอ้นี่มันกั้นกั้นประตู
มัน มันแล มันแลนคออ่ะอยู่กับกูอ่ะอยู่กับกูอ่ะ
กั้นสวิตช์
กูต้องถือไม้ไหวมันต้องบล็อกกูอ่ะบ้านฟ้าคนหนึ่ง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 คนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียวพอเออคนเดียวพอ
เอาเหรอ ใช่ใช่
ไปเปิดตูนั้นให้หน่อย พี่ลากมาเล่นไม้วัวแล้ว
กั้นสวิตช์เอากำลังเปิดขวาล่างเพิ่งเปิดนะ
อ่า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 
ไม่ทันว่ะพี่
ตรงไหนวะไม้
พี่ต้อง อ่า
ไม่ต้อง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 เล่นได้เล่นได้กูเล่นได้รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวกูบอก
เพื่อนเปิดแล้วขวาล่าง เพื่อนกำลังไปรับ
ไปไม่ได้วะ แอล ที วะ
นิโคลัสวิ่งไปแล้ว
เออมันหลงพี่นั่นน่ะ
ไม่หลงโทษ แบงค์ไม้วัวแบงค์แบงค์ไม้วัว
วิ่งตรงแล้ว กำลังไปกำลังไปกำลังไปกำลัง จึก เออเออ อ่ะ <laughs>
อืม เฮ้ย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  ยอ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 ย หือ อ้าว ไม่จะใช้เข็มเสียหน่อยอะ โอ้โฮ
สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ย ไวชิบหาย
จี จี ก่อน
บ้านฟ้าเมนเมนบ้านใหญ่
ล็อกเครื่อง แบ็คเกอร์สายล่าง หรือเปล่าวะอ๋อใช่ ทำเอ้ยปั่นสายล่าง
ตัวอะไรอยู่กับเพื่อน เฮ้ยเหี้ยไมเคิล
ทำแล้วทำอยู่ทำกล้วยแล้ว
ไอสัตว์ไมเคิล
อยู่ใส
อยู่กับพี่ขวาแถวแถวแถวซ้ายล่าง
ฮะ เฮ้ย ใช่เหรอพี่เอกตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่แถวแถวล่างกลาง
โอ้ไม่
ไปไหนไม่ได้วะ อยู่กับพี่นะ
บูนแบงค์ซ้ายล่างพอดีเป๊ะอุ้ยโดนไปตัวเลย
เออเออ พี่อยู่แถวล่างกลาง เฮ้ยยึดแม่อย่าอย่าจิ้มอย่าจิ้มขอร้อง อย่าจิ้มอย่าจิ้มขอจิ้มขอร้อง อยู่ที่บ้านฟ้า ไม่มีการบ้านฟ้าเลยไหมแล้ว
ดูดคนเดียวขึ้นเต็มเลยเหรอน่าจะไม่แทงเปล่า ไม่ดิมันไปดูดเดอะไวท์ไปแล้วด้วย
บ้านไหนกันอะ
แบงค์ปั่นสายล่างพี่ที่เหลือไม่รู้แล้ว
เฮียและเย็ดแม่
เอ้ยมันอยู่ใต้บ้าน
เฮียอยู่ใต้บ้าน
เพื่อนเพื่อนโคตรแข็งอ่ะเพื่อนแบบปั่นแบบ ปั่นไม่ลุกด้วย <laughs> เห็นเพื่อนโคตรเอา
ทิ้งไปแล้วขึ้นบ้านอ่าหมดนะเพื่อน
เอาวงแตก อ๋อปั่นสองบ้านใหญ่ เอาเพื่อนมันแตะเลยว่ะเชดโดแบบสองคนนี้ไม่โคตรเอา
ปล่อยไว้แบงค์มาตรงบ้านฟ้า
อ่ะได้ได้ได้
มันจะได้มี ร่างกลางกับ ด้านบนได้เดินไกลหน่อย
เห็นปะวะ
รอช่วยเลยพี่วิ่งให้เห็นให้
แต่แบงค์เอาเลยไง
กลับกลับ
เฮ้ยมันกลับมา เออ
ห่วยเอ้ยยัดแม่เพิ่งจะมาได้ เบดอะ
เอาไม่เอาเบสเมนไม่เบสไม่เบสเอ๊ะเอาเบสเอาเอาไม่เอาเออเบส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 
มีดินใช่ปะ
มีมี เอ้ย วุ๊บ
เฮ้ยง้างตี
แล้วเปิดขวาบนให้อุ้ยข้ามโคตรไวเลย
อยู่ไหนวะ
ที่ขวากลางล่าสุดเนี่ย
เห็นพี่เห็นพี่ โอ้ย
น่าจะดูดไปอีกก็ได้ ขวาบนเสร็จแล้ว
เอ๊ะ
อุ้ยดี <laughs> ง่างมันง่างแล้วมันง่าง
โอ้โห ง้างตรีไปเปิดเปิดเปิด กระต่าย